ปัญหา ตัวร้อนออกแสบออกร้อนไปทั้งตัว แล้วก็ตามแก้มและคอเนี่ยค่ะบวมโดยเฉพาะแก้มข้างซ้ายก้อนที่บวมนี่ก็ไม่ดีขึ้น แต่ยิ่งอักเสบแล้วก็ออกแสบออกร้อนจะนอนนอนไม่ได้ นอนตะแคงข้างนี้ก็ไม่ได้ คุณหมอจึงตัดสินใจให้ไปทำอัลตราซาวด์แล้วก็ปรากฏว่าเกิดปัญหาคือเป็นต่อมน้ำลายอักเสบค่ะ ก้อนข้างซ้ายที่บวมนะเท่าก้อนไข่ไก่ พบก้อนซีสต์ ความกว้างประมาณ สามจุดห้า เซนและก็มาขึ้นข้างขวาความกว้าง หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ประภัสสรธนธรรมจารีนะคะ ต้อยค่ะ ตอนนี้ก็อายุ หกสิบ แล้วนะคะ ก็พยายามดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรง ครั้งหนึ่งที่เคยมีปัญหาสุขภาพก็คืออยู่ๆก็เกิดมีปัญหา ตัวร้อนออกแสบออกร้อนไปทั้งตัว แล้วก็ตามแก้มและคอเนี่ยค่ะบวมโดยเฉพาะแก้มข้างซ้าย ก็ตกใจว่าเราเป็นอะไร ก็ไปพบคุณหมอก่อน ครั้งแรกคุณหมอก็ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เราจะเป็นทอนซิลหรือเราจะ เป็นการอักเสบเนื่องจากการอดนอนและการโหมทำงานหรือเปล่า คุณหมอก็ให้ยาแก้อักเสบมาทานได้อยู่สองอาทิตย์ก็ไม่ดีขึ้น จึงแนะนำให้ไปพบคุณหมอเฉพาะทาง คุณหมอเฉพาะทางก็ให้ยามาทานสองอาทิตย์ ก้อนที่บวมนี่ก็ไม่ดีขึ้น แต่ยิ่งอักเสบแล้วก็ออกแสบออกร้อนจะนอนนอนไม่ได้ นอนตะแคงข้างนี้ก็ไม่ได้ คุณหมอจึงตัดสินใจให้ไปทำอัลตราซาวด์แล้วก็ปรากฏว่าเกิดปัญหาคือเป็นต่อมน้ำลายอักเสบค่ะ ก้อนข้างซ้ายที่บวมนะเท่าก้อนไข่ไก่ พบก้อนซีสต์ ความกว้างประมาณ สามจุดห้า เซนและก็มาขึ้นข้างขวาความกว้าง หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ เราก็ตกใจคุณหมอก็ตกใจเพราะว่าเป็นก้อนซีสต์ที่ใหญ่มาก และการคนเราที่มีภาวะต่อมน้ำลายอักเสบเนี่ย การรักษาไม่ใช่เรื่องง่าย การจะให้หายขาด บางคนลุกลามมากจนกระทั่งต้องผ่าตัดต้องใช้เงินประมาณร่วมแสนกว่าถึงสองแสน เป็นอะไรที่คุณหมอก็ก็กังวลนะคะ เพราะว่าไม่ไม่ใช่เรื่องดีที่จะผ่าตัด คุณหมอก็ให้ยามาทาน ทานครั้งแรกเราเกิดอาการแพ้ยา คุณหมอก็ต้องเปลี่ยนยาให้อีก ก็ทานไปได้อยู่หนึ่งเดือนค่ะ มันก็ยุบลงมาครึ่งหนึ่ง แต่คุณหมอก็ไม่อยากให้เราทานยามาก ก็ให้เว้นช่วง พอเว้นช่วงมันก็เกิดการบวมขึ้นมาอีก ก็ไปทานยาอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นพบคุณหมอนะคะ สามหมอ สามคลินิก แล้วก็ที่โรงพยาบาลเอกชนด้วยค่ะ ก็ทานยาต่อเนื่องแล้วก็ให้เว้นระยะเพื่อไม่ให้เราเกิดการดื้อยา หรือเกิดการแพ้ยา เพราะเป็นคนที่แพ้ง่าย เป็นคนจะไม่ค่อยได้เคยทานยาอะไรเลย เพราะดูแลสุขภาพ รักษามาอยู่ประมาณ แปด เดือน จนกระทั่งเพื่อนมาแนะนำรู้จักพอลิติน เราก็คิดว่านี่น่าจะเป็นทางเลือกของเรานะคะ ก็ตัดสินใจเลยค่ะ ทานพอลิตินอยู่สี่สูตร ทานไปอาทิตย์แรกอาการปวดแสบปวดร้อนรอบลำคอเนี่ยค่ะ เริ่มดีขึ้น แต่ก้อนบวมเท่าก้อนไข่ไก่ก็เริ่มยุบลงแต่ยังมีอยู่ พอทานไปได้อยู่ประมาณหนึ่งเดือน เราเริ่มนอนได้ ก้อนตรงนี้ไม่เจ็บ คลำดูแล้วก็เริ่มนิ่ม เริ่มเล็กลง ไปพบคุณหมอเฉพาะทางคุณหมอก็ happy ขึ้นค่ะ ที่เราดีขึ้นและไม่มีการบวมแล้ว ทานพอลิตินมาอยู่สามเดือน โดยทานครบนะคะสี่สูตรเลย อาการก้อนที่บวมเท่าไข่ไก่ตรงนี้ยุบหายไปหมดเลยค่ะ เหลือแต่ไตเล็กๆ คุณหมอก็ดีใจมากเลยที่เราหาย แล้วก็ไม่มีการอักเสบ เราก็ไม่ต้องทานยาแล้วไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลย ทุกวันนี้ก็ไม่มีปัญหาตรงนี้อีก แต่เราก็ยังทานพอลิฟินต่อเนื่องนะคะ ทานเพื่อให้ดูแลตัวเองสุขภาพแข็งแรง อายุ หกสิบ ต้องแข็งแรงค่ะ ต้องอยู่แบบผู้สูงอายุที่ไม่มีโรคประจำตัว อยากไปไหนไปได้ อยากทานอะไรทานได้ อยากเที่ยวตรงไหนกับลูกหลานเราไปได้หมดค่ะ ได้พบชีวิตใหม่ ได้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะพอลิฟินนี่แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ